คลิปสุดท้ายสำหรับ KastKing CRIXUS Internal Component Review วันนี้มาผ่ารอกชมสเปคภายในกันครับ แขนหมุนขนาด 100 มิลลิเมตรใช้วัสดุอลูมิเนียมตัว knob เป็น knob แบบย้ำตายนะครับ ผสมผสานวัสดุโฟม EVA และซูเปอร์โพลิเมอร์ Star Deck เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ และมีร่องเสียงที่เป็นพลาสติกบิวติดไว้ด้านใน ฝาปรับคอน spool งานอลูมิเนียมบิวคลิกเสียงติดไว้ด้านในเรียบร้อย ลูกปืนประคองหัวเสาแกนหมุน bush สำหรับกดชุดเบรกและลูกปืนกันกลับชนิดแบบ 6 เม็ดมาครบ ชุดผ้าเบรกจำนวน 3 ชิ้นวัสดุคาร์บอนและแผ่นกดเบรกวัสดุเป็นโลหะจำนวน 3 ชิ้นเช่นกัน เฟืองหลักและเฟือง pinion วัสดุเป็นงานทองเหลืองส่วน pinion yoke วัสดุพลาสติกผ้าเบรกอีก 1 ชิ้นวัสดุคาร์บอนเฟืองปลด free spool วัสดุโลหะชุดนี้ประกอบด้านใต้เฟืองขับ line guide body วัสดุพลาสติกส่วนตัว line guide เป็นเซรามิกทรงกรวย ฝาครอบเขาควายวัสดุพลาสติกและตัวเขาควายวัสดุโลหะเฟืองตัวหนอนวัสดุทองเหลืองชุบโครเมียมและมีลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนให้ 1 ตลับเสาแกนหมุนวัสดุทองเหลืองมีลูกปืนประคองด้านใต้เสาแกนหมุน 1 ตลับ spool วัสดุอลูมิเนียมแกน spool วัสดุสแตนเลสมีลูกปืนให้ 1 ตลับขนาด5คูณ10คูณ4 diameter ของ spool 34มิลลิเมตรหน้ากว้าง 25มิลลิเมตรแกนยาว spool โดยรวม 64.5มิลลิเมตรฝาปรับหน่วงแม่เหล็กวัสดุกราไฟต์ระบบหน่วง Magnetic Brake System แบบ 8 ชิ้นเรียงเป็น 2 แถว และมีลูกปืนให้อีก 1 ตลับขนาด3คูณ10คูณ4ชุดนี้สามารถปรับได้ละเอียด 30 step ด้านฝาห้องเกียร์วัสดุกราไฟต์เช่นกันมีลูกปืนประคองเฟือง pinion ด้านบนให้อีก 1 ตลับบริเวณฝาปรับคอน spool ชุด body frame กลางวัสดุกราไฟต์และชุดยกผสมผสานระหว่างงานพลาสติกกับงานโลหะและมีลูกปืนประคองเฟือง pinion ด้านล่างให้อีก 1 ตลับเช็คสเปคเกี่ยวกับแบริ่งกันหน่อยนะครับ7+1 มาครบหรือเปล่า ลูกที่ 1 บริเวณแกน spool ลูกที่ 2 ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็ก ลูกที่ 3 ประคองเฟือง pinion ด้านบน ลูกที่ 4 ประคองเฟือง pinion ด้านล่าง ลูกที่ 5 ประคองเฟืองตัวหนอน ลูกที่ 6 ประคองเสาแกนหมุนด้านล่าง ลูกที่ 7 ประคองเสาแกนหมุนด้านบน และบวก1นั่นก็คือลูกปืนกันกลับชนิดแบบ 6 เม็ด7+1 มาครบครับ และนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับกับคลิปสุดท้าย KastKing CRIXUS Internal Component Review เช็คสเปควัสดุภายใน หวังว่าทั้ง 3 คลิปที่น้าหนวดได้ทำมาจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพิจารณาการตัดสินใจเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดลาไปก่อน บ๊ายบายปุ๊น